สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dandy World แล้ววันนี้พี่ก็มาเล่นเป็นไอ้เจ้า Teagan นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ออกจะหรูเลยนะเนี่ย เป็นลูกคุณหนูลูกคุณนายเหรอ SMR Co Dog เฮ้ย กำลังพูดถึงอะไร ไปกันค่ะทุกคน คุณอามานี แล้วก็คุณ Sprout คุณ Dandy อ่ะประมาณนี้นะคน สมองพี่เอ๋ยนิดนึง คุณคนนี้นะทุกคน แต่ว่าทำไมเขาไม่มาเขายืนอะไรของเขาน่ะ เอ้ย เอ้ย คนนี้ จะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่นอ่ะ เออ เฮ้ย คุณอมณีมาแล้ว คุณ Sprout มาแล้ว เธอจะเล่นตัวอะไร ตัวนี้แหละ Teagan ค่ะ Teagan ปากซีด Teagan หน้าเหวี่ยง Teagan คือมนุษย์ป้า เอ้ย อย่าด่ามันเยอะลูก เรายัตต้าเพราะเพิ่งได้ อ๋อเพิ่งได้ skin แบบนี้ หรือเปล่าวะ เคปะ ไปกันนะทุกคน Dandy World มาแล้วชั้นที่0พอปิดอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะมาเล่นกัน4คนนะ คุณคอนนี่เขาไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่นแล้วเขาจะเข้ามาอวดเฉยๆอวดตูนนั่นเองนะทุกคน นี่นะพี่ก็จะเล่นเป็นเจ้า Teagan มี3หัวใจ skill check 3การวิ่ง3ค่าหลบหลีกเอ้ย อะไรนะ การวิ่ง4นั่นเองนะคะทุกคน คือพลังในการวิ่งอ่ะ ประมาณนั้นแหละ โอเคมากัน ก็จะมียัตต้า ขนมผิง ลอเจอร์ และ Teagan ขอเรียกลอเจอร์ว่าแว่นขยายนะ ขนมผิง Teagan ขอเรียกว่าชาแกน เฮ้ย ชาเย็น ชาร้อน ตรงนี้ก็จะมีเจ้าไบนี่นะทุกคน ก็ทำให้พี่รู้แล้วว่า มีไอ้ไบนี่ เก็บเทป ทุกคนลูกบอลมันก็ยังคูณ2อยู่นะอ๋อ เจ้าบัตรชากับ เจ้าไบรนี่นั่นเองนะทุกคนไบรนี่ตั้งแต่ชั้นแรกอะทุกคนปึ๊บอุ้ยอุ้ยไปเร็วมาก ผ่านไปแล้วว่า2ตู้ อันนี้คือตู้ที่3นะ ตู้ที่3ของเรานะ มา ปั่นเลยอุ้ย เสร็จเรียบร้อย ด่านนี้ ก็ถือว่าง่ายมาก ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากยังไงไม่รู้ ก็ได้เดินสำรวจแถวๆนี้นะ Teagan เธอก็มัวแต่ยืนอึ้ง เดินไปเจอบัตรชาแบบโง่ๆเลย แล้วเธอก็เดินมาหลบ พร้อมกับบัตรชาที่มันยืนอึ้งสักแป๊บหนึ่งมันก็เดินไป บัตรชาก็เป็นได้แค่หน้าที่แปรงทาสี โอเค เธอก็ชอบจะเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนายมายืนอยู่ตรงลิฟต์รอนะ และดูเธอแต่งตัวลูกคุณหนูไปไหน ทาตาตา ปากก็ไม่ทา เฮ้ย แถมหน้ายังเหวี่ยงอีก อย่างกับมนุษย์ข้างบ้าน เฮ้ย มนุษย์ป้า โอเค มาดูซิ Dandy ขายอะไรไม่รู้ ขายเป็นนาฬิกา Teagan ก็อยากจะตบหน้า Dandy ทีนึงแต่ไม่เป็นไร ห้ามตบเด็ดขาด เพราะว่าเธอยังไม่ ร่างวันทองเธอยังไม่เข้ามา เธอก็เลยเดินรีบไป รีบวิ่งมาปัดตรงนี้แย่งต่อหน้าเลย เหมือนจะมีคนไปแล้ว คนนั้นชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ปึ๊บ เธอก็ได้แต่เอาหน้าไปถูกับที่เครื่องปั่น ถูจนหน้าเธอบาด แก้วก็แตก น้ำก็ถลายออกมา พ่อแม่ก็เลยด่าเธอเพราะว่าเธอทำน้ำหก จะได้เพื่อ น้ำฉันก็อยู่ดีๆ เมื่อกี้เหมือนคุณยัตต้าเขาจะปั่นเสร็จแล้ว ของมันก็ drop Get to elevator นี่นะ เหลือตู้นี้ Teagan เธอก็รีบอะไร รีบมาปั่นเลย สุดท้ายเธอก็ให้หน้าที่นี้เป็นของคนอื่นเพราะว่าเธอขี้เกียจปั่นอะนะ อ้าวเหรอจะให้ปั่นเหรอ เฮ้ย เธอกำลังปั่นแบบลูกคุณหนูลูกคุณนาย ลูอี้ก็เดินเข้ามาแล้วก็จากลาไป แต่ลูอี้อ่ะเห็นในความสวยของป้าก็เลยเดินหนีไป ใช่ชัดไหนแล้วเนี่ย ลูอี้น่าจะมีที่หน้าป้าตัวนี้ก็เลยวิ่งหนีไป เธอก็วิ่งมาแล้วลูอี้มันก็จะวิ่งมากระชวกไส้เธอ แต่ดีที่เธอวิ่งหนีมาทัน โอเค จบไปได้อย่างง่ายดาย เธอก็ทำหน้าเหวี่ยงเหมือนจะนอนหลับอยู่แล้ว เหมือนเธอไม่ได้นอนหลับมาหลายปี ทุกคนเลือกไปฝั่งทางเทปนะ เพราะทุกคนหิวเทปกัน ทุกคนบอกว่าอยากกินพิซซ่ากันบ้างชีวิตนี้ไม่เคยได้กินพิซซ่า Teagan ก็บอกว่าไม่ต้องกินพิซซ่าหรอกมากินน้ำชาบนหัวฉันดีกว่า เปิดมามีเจ้า Teagan มันก็โมโหใครก็ไม่รู้จะมาฆ่าเราจะมาเล่นงานเราแล้วก็เจ้าบล็อกเทนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ กล่องของขวัญเหรอกล่องของขวัญบ้าอะไรไม่เห็นจะมีอะไรอยู่ในนั้นเลย Teagan ก็เลยโมโหก็เลยรีบ สะบัดหน้าหนีแล้วก็ปั่นน้ำมันตรงนี้เลย Teagan ก็ได้กินลูกอมเข้าไปเท่านั้นแหละฟันผุทันทีเพราะเธอลืมว่าหมอบอกว่าถ้ากินลูกอมเด็ดขาดไม่งั้นฟันเธอจะเหม็นไป1 ล้านเท่า ตอนนี้ฟันเธอไม่ได้เหม็น1 ล้านเท่าแต่ฟันเธอเหม็น infinity เท่า เธอปั่นตู้ที่2ใกล้เสร็จแล้วก็ไปแล้ว เธอบอกเธอไม่ชอบคนจนเธอชอบลูกคุณหนูลูกคุณนาย ก็ฉันก็ถามว่าใคร เธอบอก เธอชอบ เธอบอกว่าเธอชอบวี แต่ดันโดนเชลลี่ยื่นมือมาตบหน้าเอาเพราะว่าจริงๆแล้วเชลลี่ เป็นคู่จิ้นกับวี เธอก็เลยตกเลย เธอชอบใครเนี่ย โอเคเราก็ได้ทำแต่หน้าที่มาปั่นตรงนี้ Let me help อ่ะ help ก็ help ทำไม Teagan บอกว่าเธอยอมให้เยตต้าปั่นอยู่แล้วเพราะเธอชอบการแสดง
Yeah.
เธอก็ได้เดินเข้าลิฟต์ไป ตอนนี้ก็เหลือคุณ Dandy แล้วก็คุณ Sprout ใช่ปะวะ เธอก็ได้มายืนลูกคุณหนูลูกคุณนาย เธอก็ได้ทำการซื้อมาจะเป็นลูกอมแล้วก็ลูกอมสกัด เธอก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำที่หมอพูด เพราะเธอเชื่อว่าถ้าฟันดำจะมีผู้ชายมาชอบ บ้าไปแล้ว แกบ้าไปแล้วใช่ไหม Teagan เปล่านะฉันพูดเล่นอ่ะอ๋อโอเค เธอก็เดินมาตรงนี้แล้วมีแบนเดดอยู่ตรงนี้ แต่ก็เป็นหน้าที่ของคุณสเปาที่หยิบไป ตอนนี้เจ้าบ็อกเทนเดินตามตูด Teagan Teagan เลยพูดในใจแบบว่า เฮ้ยเจ้าบ็อกเทนน่าจะแอบชอบฉันแต่เสียใจด้วยที่ฉันไม่ได้ชอบคนจนฉันชอบคนรวย เจ้าบ็อกเทนก็แอบหงอยๆนิดนึงแต่ Teagan ก็ไม่สนมาปั่นน้ำมันต่อ เธอปั่นไปมาเธอก็รู้สึกเริ่มปวดฟัน เยตตาก็เลยบอกว่าให้เธอไปซื้อ ฟันปลอมแต่เธอบอกว่าเธอไม่มีฟันปลอมแล้ว ฟันปลอมเธอ ก็แบบ ฟันผุเหมือนกันเยตตาเลยถามว่าฟันปลอมมันจะเป็นฟันผุได้ยังไงเยตตาพูด Teagan ก็บอกว่าเพราะแกเลยนะเพราะว่า แก เอาลูกอมที่มันมีประสิทธิภาพของการฟันผุเยอะเกินไปมาให้ฉันกิน บล็อกเทนบอกว่าจะไปพูดให้ยัตต้าทำไมเดี๋ยวฉันจะกระโดดขยี้แกให้ตาย เจ้า Teagan โมโหมาก จะถือขวานแล้วมาสับบล็อกเทน นี่ไม่ใช่เกม Dandy's World ไหมเนี่ย เหมือนมันไม่ใช่ Dandy's World แล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ มันเป็นอะไรแล้วไม่รู้อะ เจ้า Teagan ปั่นน้ำมันไป พอปั่นเสร็จเท่านั้นแหละ เจ้าบล็อกเทนพูดนินทาว่า ขอให้ไม่ได้เจอหน้าแกอีกนะเจ้า Teagan เจ้า Teagan โมโหมากยืนร้องไห้มุมกำแพง เจ้าโรเจอร์ก็เลยถามว่าเป็นอะไร Teagan ก็เลยบอกว่า ฉันร้องไห้บล็อกเทนพูดให้ฉันโรเจอร์ก็บอกว่าวันที่จะร้องไห้เพราะเขาพูดให้เธอแต่ดูฉันด้วยฉันเหลืออยู่หนึ่งหัวใจ Teagan อึ้งและเลือกอันนี้ โอเค ไปที่ลิฟต์ต่อไปกัน มาอยู่ที่ชั้น คริสต์มาสนั่นเอง เธอก็ได้เลือกปั่นตรงนี้นะ เธอบอกว่าเธอไม่ชอบความเย็น เธอชอบความร้อน เอาความเย็นออกไปจากร่างกายของเธอ เธอบอกประมาณนี้ ก็บอกว่า อย่าเรื่องมากสิ เจอน้ำแข็งก็เจอน้ำแข็งไปจะเอาร้อนอะไรเยอะแยะ ทีแกเลยหมั่นไส้จะตบไปหนึ่งทีแต่ก็ตบได้ เพราะเธอ มือเธอกำลังปั่นอยู่ เจ้ากวางบอกว่านี่แกพูดให้เดี๋ยวฉันจะตบหน้าแก เจ้า Teagan ก็ได้แต่แบบ อวดว่าฉันน่ะฟื้นฟูหัวใจฉันได้นะ แล้ว Teagan ก็เดินไปเก็บของ เจ้ากวางก็ไม่ยอม ฉันจะฆ่าแกให้ได้ แกพูดว่าอะไรนะ แกปากดีใช่ไหม Teagan ก็บอกว่าใช่ฉันปากดี เพราะฉันเป็นมิสแกนไงล่ะ เออเหอะ กวางเลยบอกว่าฉันขอไม่ยุ่งกับแกละ แกมันบ้าเกินไปจริงๆ Teagan ก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็เยาะเย้ยว่าฮ่าฮ่าแกทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันมันรวย ฉันมันลูกคุณหนูลูกคุณนายอะนะ เจ้ากวางบอกว่า แกออกไปจากความฝันฉันเถอะ เจ้า Teagan ก็นั่งทำหน้าเหวี่ยง ไม่มีใครชอบ Teagan เลย ตอนนี้คุณโรเจอร์เสียชีวิตไปแล้ว Teagan โศกเศร้า ยัตต้าโศกเศร้า ยัตต้าเหมือนอยากได้อันนี้มาก แต่ Teagan ไม่ต้องการเพราะว่า Teagan มี เราสามารถ Teagan สามารถมีเทส75 แล้วก็ฮิวเลือดตัวเองได้ Teagan ก็เลยมองเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายและปกติ ตอนนี้ชั้นที่6แล้ว มีเจ้าสแคป แล้วก็เจ้าบัตชา Teagan บอกว่าฉันไม่ได้อยากแปรงฟันนะ บัตชาก็พูดว่าอะไรฉันไม่ใช่แปรงสีฟันฉันคือแปรงทาสี Teagan ก็บอกว่ายังมีหน้ามาเถียงอีก ฉันจะบอกให้ บริษัทเนี่ยลบเกทิ้งไปซะ บัตชาบอกฮ่าลบฉันไม่ได้หรอกมันเป็นแค่คำพูดเล่นๆของเธอ Teagan เสียใจมากก็เลยวิ่งมาปั่นนี้ ไม่มีใครรู้ว่า Teagan ปั่นน้ำมันมือเดียว
Oh my god.
เพราะอีกมือนึงเธอ เป็นคนพิการไปแล้ว บัตชาก็บอกว่าอยากพิการอีกไหมล่ะ จะได้ทำให้ขาหัก Teagan ก็ร้องไห้ขาหักไปแล้วหนึ่งที บัตชาก็เดินหนีด้วยความสะใจ Teagan ก็เลยแบบเฮ้ยฉันจะฆ่าแก Teagan ก็โดนเจ้าสแคปไล่ แต่เจ้าสแคปก็บอกว่าฉันชื่อเจ้าสแคปฉันไม่ได้ชื่อเจ้าปูเฮ้ยนั่นมันแคปเฮ้นั่นมันหมวกเฮ้ เฮ้ย Teagan เดินไปเดินมาตรงนี้ สามตู้แล้วแต่หาตู้ที่สี่ไม่เจอคุณ Sprout บอกว่าตามมาตามมาอะไรก่อน โอ้ย โอ้ย อู้ Teagan บอกว่าฉันเหลืออยู่หนึ่งหัวใจแต่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมีที่ฟื้นฟูหัวใจ บัตชาบอกว่าใช่เหรอฉันจะฆ่าแกฉันจะยุ้มหัวแก Teagan บอกว่าฉันไม่มีหัวฉันมีแต่แก้ม บัตชาโมโหน่ะ Teagan เก็บยาซ่อน ที่หมอแนะนำมาว่าให้กิน ตามมา Teagan ก็ได้ตามยัตต้าไป
Oh my god.
แต่เกือบจะโดนเจ้าแคปตีแล้ว แต่ดีนะตอนนี้เป็นตอนบ่ายไม่ใช่ตอนตี เอ้ ตามมาตอนนี้ยัตต้าก็ได้พิมพ์คำว่าตามมามาสองรอบแล้วตามมาดูอะไรเหรอมาดูจานใช่ไหม Teagan มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็เลยมาปั่นน้ำมันต่อ แป๊บตามมาต่อ Teagan ไม่สนใจปั่นต่อไป และก็ต้องหยุดให้เพราะแกเป็นป้านะ
Come on.
แกก็ต้องตามหลานๆไป ก็ตามยัตต้ามายัตต้าก็บอกว่ามี item อยู่บนโต๊ะใบนี้ Teagan แล้วต้องตาหวานทันทีเพราะ Teagan รู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนี่มันคือเรื่องจริง นี่อ่ะ Teagan โมโหคำว่านี่อ่ะ เพราะว่าแกเป็นป้าแต่หลานพูดกับแกอย่างนี้แกก็รู้สึกเสียใจเฮ้ย แกมันบ้าเกินไปแล้วนะแกจะพูดเรื่องอะไรของแก มันจะไม่ใช่ Dandy แล้วมันจะเป็นละคร Dandy อ่ะ นิทานสำรวยง่ายๆ <laughs> ทุกคน อันนี้ขอสาระหน่อยนะไม่ใช่สาหร่ายแล้ว คือ Dandy เนี่ย พี่เอาไปแปลแล้วมันแปลว่าคนเจ้าชู้นะไม่ใช่สำรวย แต่ก็จะพูดสำรวยไปมันดูเท่ดี เท่กว่าคนเจ้าชู้อีกอะ
Oh my god.
หรือจริงๆแล้ว Dandy เป็นคนเจ้าชู้ สาวๆแกอย่าไปชอบ Dandy นะ Dandy มันเป็นคนเจ้าชู้ เพราะว่า Dandy เป็นตัวผู้ชายแล้วมันก็เจ้าชู้ อย่าไปยุ่ง ยตาแค่เสียงในหัวว่า ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันจะชอบ Dandy เจ้าของเกมเดินมาแล้วตบหน้ายตาบอกว่าแกจะไปชอบ Dandy ได้ไง Dandy มันเป็นตัวละครของผู้พัฒนาเกมของฉันนี่แหละ ยตาหน้าแดงเต็มไปด้วยรอยฝีมือและร้องไห้ว่า ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ โอ้ย ผู้พัฒนาเกมบอกว่า แกก็ไปหาเพื่อนกับแกไป ชื่อบลอดกับเจ้าลูอี้อ่ะ เธอก็บอกว่า เธอจะออกในงานแสดงตอนนี้ ผู้พัฒนาเกมบอกว่า โอเคเลิกเถอะ ฉันรู้ว่ามันไร้สาระเกินไป แต่มันสาหร่ายเกินไป Teagan จะทำร้ายฉัน ฉันจะมาตบหน้าแก จะมาตบหน้าแก จะมาตบหน้ากันได้ยังไงล่ะ แกก็เป็นเพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ
Nope.
คุณยอดต้าเดินมาเก็บของบางอย่างแน่นอน แล้วก็กลับไปปั่นเหมือนเดิม ตอนนี้ Teagan ก็เหลือ3หัวใจแล้วนะ เหมือนรู้แล้วว่าครั้งนี้จะมี ฟินนะ กับทีเกะ แล้วก็เดินมาปั่นตรงนี้ เหมือนฟินมันจะเดินไปตรงนั้นนะ แต่ดีที่มันไม่เดินมาตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า มันดีสักแค่ไหนแล้วน่ะ โอเคทุกคนพี่ว่าพอเถอะพอเถอะ พี่ไม่เอาละครสั้นละ เรากลับมาเป็น Dandy เรามาสาระกันดีกว่าไม่เอาสาหร่ายแล้ว GTE แล้วตอนนี้ก็ชั้นที่7แล้วนะคะทุกคน ยัดใต้ก็เดินมาแล้วก็บอกว่า get to elevator <laughs> เป็นไรอ่ะสำเนียง โอเคพี่ตอนนี้พี่ก็มีเทป66 และมีอีก71 เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ กินลูกอมไปหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้ ตอนนี้มีอุปสรรคมากมายอยู่ด้านหน้า เฮ้ย ไปแล้ว เข้าลิฟต์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ชั้นที่8แล้ว ยัตต้าก็อะไรไม่รู้ แล้วตอนนี้ Dandy ก็ เอาของขึ้นมาพร้อมกับ โถฉี่แล้วก็ของพวกนี้ แต่พี่ขอไม่ซื้อนะ พี่ขอซื้อเป็น candy speed แล้วก็ candy ความแข็งแกร่ง ตอนนี้เหลือแค่1 บาทเท่านั้นนะทุกคนเหลือน้อยมากเลย แต่ไปต่อกันใน EP หน้านะ บ๊ายบาย